อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สำหรับตัวผมเอง ให้สมุนไพรจีนฮั้วลักเซียมตัวนี้เป็นผู้ดูแล เป็นสูตรตำรับฮ่องเต้ ขณะที่โรคภัยกำลังลุมเล้า ขณะที่โรคที่ไม่มีเชื้อโรคหรือโรค เอ็น ซี ดี มันเกิดขึ้น ขณะที่มัจจุราชที่มองไม่เห็นตัวกำลังระบาด อย่าลืมป้องกันตัวเอง สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายตัวเอง เพื่อที่จะต้านทานกับไวรัสต่างๆเหล่านั้นได้ ฮั้วลักเซียม คืออีกหนึ่งคำตอบเพื่อสุขภาพที่ดีครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะครับ ให้สมุนไพรจีนฮั้วลักเซียมเป็นผู้ดูแล เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณและคนที่คุณรักครับ